เสือดำเป็นคนทอดแห เสือมเหศวรเป็นคนแจวเรือ การที่มาทอดแหก็เพื่อประสงค์จะสืบสวนการเคลื่อนไหวทางบ้านเจ้าทรัพย์ ซึ่งสองเสือได้จดหมายมาถึงนายเฮงขอใช้เงินหมื่นบาทและขู่ว่าถ้านายเฮงเพิกเฉยไม่นำเงินไปให้เสือดำกับเสือมเหศวรก็จะพาพรรคพวกเข้าปล้นในคืนวันนี้ เรือหาปลาวนเวียนอยู่หน้าบ้านนายเฮงเกือบชั่วโมงแล้วก็ได้ปลาชนิดต่างๆมากมาย เสือดำหลิ่วตาให้เสือมเหศวรเมื่อแลเห็นเจ้าพนักงานตำรวจเดินมาตามริมคลองเป็นแถว แย่แล้วเว้ยเราพูดพลางเหวี่ยงแหโครม ทั้งทอมสันสเตนและคาไบไอ้เฮงทะลึ่งไปแจ้งความจริงๆว่ะ คนเดินหน้านั่นละคุณลิขิตถ้าทางเอาเรื่องจริงเว้ยเสือมเหศวรแจวเรือพลางมองดูพนักงานผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สิบเอ็ดคนพอดีว่าไงล่ะพี่ดำ ต่างคนต่างมองดูกันแล้วหัวเราะ ร้อยตำรวจตรีลิขิตนำตำรวจในบังคับบัญชาของเขาเข้าไปในบ้านนายเฮงแล้ว เสือดำดึงแหขึ้นมาบนเรือได้ปลาอีกยี่สิบกว่าตัวตัวไหนมีขนาดเล็กก็ปลดออกจากแหแล้วโยนทิ้งน้ำไป คุณลิขิตกับตำรวจของเขาอ่ะจะต้องดักซุ่มเราตลอดคืนวันนี้แน่ นั่นนะสิ ขืนบุกเข้าไปเราก็ถูกยิงกลิ้งไปเท่านั้น <laughs> ปัญญาอยู่กับตัวจะกลัวอะไรว่ามเหศวร ใช้อุบายลวงเสียนิดเดียวแล้วก็ปล้นไอ้เฮงได้สบายใจง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปากอะชะชา เม็ดกล้วยมันอาจจะติดคอเว้ยกล้วยที่แกปอกใส่ปากมันกล้วยตานี น้อยแน่คารมคมคายจริงนะ ประเดี๋ยวพ่อจับโกนหัวซะอีกหรอ มเหศวรหยุดยิ้มลืมตาโพลง ทะลึ่งละสิ เดี๋ยวฉันก็จะใส่ในทอมสันนอนอมยิ้มไปเท่านั้น <laughs> พูดจบแล้วเขาก็หัวเราะและพูดกับเพื่อนร่วมชีวิตของเขาอย่างเป็นงานเป็นการแกจะคิดอ่านยังไงเสือดำ ขุนโจรยิ้มเล็กน้อยนั่งลงบนพื้นเรือ มันจะยากอะไรวะ เราได้ลั่นวาจาออกไปแล้วว่าเราจะปล้น เอาเถอะกันจะวางแผนการปล้นให้แนบเนียนที่สุด กันจะหลอกตำรวจให้หัวเสียไปตามตามกัน เออแต่แกจะทำยังไงวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยรู้ บอกแกแล้วมันก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยใส่ปากคุณลิขิตแต่แกไม่ฉลาดเกินกันไปหรอกวะ เสือมเหศวรเจเรือตัดข้ามฟากคลองหันไปมองดูทางหน้าบ้านนายเฮงบ่อยๆและครั้งหนึ่งเขาก้มลงมองดูพื้นน้ำเสือมเหศวรก็สะดุ้งเฮือกใบหน้าซีดเผือดอกใจเต้นระทึกเขารีบทิ้งแจวและเดินมานั่งกลางลำเรือ ดำกันเมื่อยเต็มทนไหมแกช่วยแจวหน่อยสินะ เสือดำเข้ารับทำหน้าที่แทนเพื่อนและมองดูเสือมเหศวรอย่างแปลกใจมเหศวรนั่งนิ่งเฉย แกไม่สบายเหรอมเหศวรถอนใจเฮือกใหญ่ปลอบใจตนเองให้เข้มแข็งเงยหน้าขึ้นมองดูเพื่อนร่วมสาบานของเขา ดำเว้ย กันสังหรณ์ใจเสียแล้วเสือดำทำหน้าตื่นตื่นอะไรวะ กันอาจจะถูกยิงตายในคืนนี้ก็ได้เพื่อนรักกันได้เห็นรางมรณะ กันเห็นเงาของกันในน้ำไม่มีศีรษะให้ดิ้นตายสิวะกันเห็นจริงๆนะน่ากลัวว่ากันจะต้องเป็นเหยื่อทอมสันคุณลิขิตแน่ เสือดำใจหายวาบแต่เพื่อไม่ให้เพื่อนเสียขวัญเสียกำลังใจขุนโจรก็หัวเราะกลบเกลื่อน <laughs> บ้าเว้ยแกมันจะบ้าแล้ว เสือขนาดแกมีหรือว่าจะถูกยิงตายถ้ามันตายก็คงตายเสียแล้วแหละมเหศวรฝืนยิ้ม แต่ก็ได้เห็นเงาของกันในน้ำคอขาดจริงๆนะ พอเห็นก็รีบทิ้งแจวเพราะใจไม่ดี เสือดำสั่นศีรษะ เป็นไปไม่ได้ไม่เข้าเรื่องเลย น้ำมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนี่หว่ามันสั่นกระเพื่อมอยู่เสมอแกก็เห็นไปเองอะแล้วก็แสงแดดส่องสะท้อนด้วยอย่านึกคิดในทางอกุศลเลยวะ กันมีแผนการที่จะเข้าปล้นนายเฮงโดยไม่ต้องปะทะกับตำรวจ ไปถึงที่พักของเราเสียก่อนกันจะเล่าให้ฟังเพราะจะต้องซักซ้อมกับลูกน้องของเราให้เข้าใจด้วย เสือมเหศวรพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ก็เป็นไปอย่างสุดฝืนเอ๊ะ ไอ้กันนิ่มก็บ้าเสียแล้วเว้ยอันที่จริงความตายเป็นของธรรมดา คนเราเกิดมาก็ต้องตายจะตายดีตายร้ายมันก็ต้องตายเหมือนกันทั้งนั้นนะไม่น่าจะต้องวิตกเป็นทุกข์อะไรเลย อืม นั่นนะสิแล้วเราก็เป็นเสือเราก็รู้ดีแล้วว่าชีวิตของเรากับความตายมันอยู่ใกล้กัน ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ เสือมเหศวรถอนหายใจอีกครั้งหนึ่ง คลานไปทางหัวเรือหยิบพายขึ้นถือและช่วยเสือดำพายเรือไปตามสายน้ำ ค่ำวันนั้นบ้านของนายเฮงอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมที่จะรับมือขุนโจรทั้งสองร้อยตำรวจตรีลิขิตได้จัดวางแผนแนวต้านไว้โดยรอบบ้าน ส่งบุตรและภรรยาเจ้าทรัพย์อพยพไปอยู่ที่อื่นคงเหลือแต่ชายฉกรรจ์และเจ้าทรัพย์กับพนักงานตำรวจเท่านั้น ตลอดเวลาที่เจ้าพนักงานมาพักอยู่ที่นี่นายเฮงหรือกิมเฮงได้ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีจัดหาอาหารให้รับประทานเป็นพิเศษขอร้องให้ลิขิตตำรวจทุกคนเป็นกันเองกับเขาให้ความสะดวกสบายแก่เจ้าพนักงานทุกประการ หลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าปืนยิงเร็วของตำรวจก็พร้อมที่จะทำการยิงได้ทุกขณะ เวลาผ่านพ้นไปตามลำดับร้อยตำรวจตรีลิขิตนึกวิงวอนภาวนาให้เสือดำและเสือมเหศวรบุกเข้าปล้นในคืนวันนี้ เขานั่งสนทนาอยู่กับชายกลางคนรูปร่างสูงโปร่งคนหนึ่ง นายเฮงเจ้าทรัพย์นั่นเอง คนของนายเฮงสองสามคนถือปืนลูกซองนั่งอยู่ข้างๆบนเรือนมีตะเกียงกระป๋องจุดไว้หนึ่งดวงเท่านั้น นายเฮงรินเหล้าใส่แก้วและส่งให้ร้อยตำรวจตรีลิขิตอย่างนอบน้อมดื่มอีกนิดเถอะครับผู้หมวด <laughs> ขอบคุณมากพี่เฮง ผมชักจะมึนๆแล้วเนี่ยพอทีเถอะครับประเดี๋ยวจะเสียงาน เอ๊ะนี่มันก็ตั้งห้าทุ่มแล้วเมื่อไหร่ไอ้สองเสือมันจะเข้าปล้นเราเสียทีนะลูกน้องของผมที่เฝ้าอยู่รอบๆบ้านมันคงอึดอัดใจเต็มทน กิมเฮงเลื่อนกระป๋องบุหรี่มาให้ลิขิต ผมกล่าวว่าถ้าไอ้ดำกับมเหศวรเข้าปล้นผมก็คงจะเป็นเวลาสองยามล่วงแล้วครับ พี่เฮงมั่นใจไหมครับว่าไอ้สองเสือมันจะปล้นพี่เฮง มั่นใจครับผู้หมวดถ้ามันไม่ทำตามคำพูดมันก็เสียเหลี่ยม ไอ้ดำมันบอกว่าจะปล้นใครเป็นต้องปล้นส่วนมเหศวรยังเคยผิดนัดบ้าง ร้อยตำรวจตรีลิขิตพนมมือขึ้นเหนือศีรษะและพูดขึ้นดังๆเจ้าพระคุณมาทีเถอะวะ แล้วเขาก็หันมายิ้มกับนายเฮง ผมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วพี่เฮง ถ้าเสือดำกับเสือมเหศวรยกเข้าปล้นพี่เฮงในคืนวันนี้นะ ผมจะตะลุมบอลกับมันเลย นายเฮงมองดูนายตำรวจหนุ่มอย่างชื่นชม อ่าไม่ใช่ยกย่องผู้หมวดนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า ไอ้ดำกับเสือมเหศวรสองคนจะต้องสิ้นสุดชีวิตของมันด้วยมือของผู้หมวด ชาวสุพรรณพูดกันออกแซดไป ผู้หมวดเท่านั้นที่จะสังหารไอ้สองคนนี้ได้ ลิขิตถอนหายใจหนักๆหยิบบุหรี่มันจุดสูบมวนหนึ่งยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาและก็ลุกขึ้นยืน พี่เฮงง่วงก็เข้านอนสิครับไม่มีอะไรที่ต้องวิตกตำรวจของผมล้อมบ้านอยู่ตั้งสิบคนผมจะลงไปตรวจข้างล่างสักประเดี๋ยวนึง <laughs> นอนไม่หลับหรอกครับผู้หมวดมันอดตื่นเต้นไม่ได้เชิญเถอะครับผู้หมวดจะทำอะไรเชิญตามสบายและถ้าต้องการอะไรก็บอกผมนะครับก่อนที่ร้อยตำรวจตรีลิขิตจะลงไปจากบ้านนายเฮงเขาก็สะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเสียงพวกโจรดังมาจากฝั่งคลองด้านตะวันตกตรงข้ามบ้านนายเฮงเสือดำเสือมเหศวรบุกไอเสือเอาวะ ปืนยิงเร็วสะเทือนเลือนลั่นลิขิตหันขวับมาทางนายเฮงและก่อนที่เขาจะพูดอะไรนายเฮงก็พรวดพลาดลุกขึ้น ผู้หมวดไอ้ดำปล้นบ้านผู้ใหญ่พองแล้ว นายตำรวจหนุ่มหลงกลพวกโจรแล้ว ผมจะไปรับมือกับมันเดียวนี้และเขาก็มองดูลูกน้องของนายเฮง พี่ชายไปช่วยกันปราบไอ้ดำกับเสือมเหศวรเดี๋ยวป่านนี้มันคงบุกเรือนเจ้าทรัพย์ได้แล้ว ชายฉกรรจ์ทั้งสามคนต่างถือปืนลุกขึ้นทุกคนเชื่อว่าเสือดำกับเสือมเหศวรคงจะไม่ยอมมาปล้นบ้านนายเฮงอีกนายเฮงพูดกับลิขิตโดยเร็ว รีบพาตำรวจไปช่วยเถอะครับพี่พองแย่ไอ้ดำคราวนี้แน่ พี่พองกับผมทุกไอ้ดำกับไอ้มเหศวรหมายหัวไว้นานแล้วไปเถอะครับมันหลอกให้เข้าใจผิดว่ามันจะปล้นผมที่แท้มันก็เล่นงานพี่พอง เขาหันมาทางลูกน้องของเขาคนหนึ่งไอ้แทนเรือจอดที่ท่าน้ำทั้งสามลำเอ็งช่วยจัดการลำเลียงตำรวจข้ามฟากโดยเร็วที่สุดครั้นแล้วลิขิตก็นำคนของนายเฮงลงมาจากเรือนตะโกนเรียกตำรวจทุกคนให้ออกจากที่มั่นมาหาเขา ร้อยตำรวจตรีลิขิตรีบนำเจ้าพนักงานตำรวจกับคนของพี่เฮงวิ่งไปยังท่าน้ำหลังจากนั้นทุกคนก็ลงเรือข้ามฟากคลองอย่างรีบร้อน คนเขานายเฮงคนหนึ่งบอกลิขิตว่าบ้านของผู้ใหญ่ผ่องอยู่ลึกจากริมคลองเข้าไปราวสองร้อยเมตรและต้องบุกป่าละเมาะเข้าไปถ้าเดินตามทางเรียบๆก็จะอ้อมเสียเวลามาก ริมคลองฝั่งด้านตะวันออกขุนโจรทั้งสองพร้อมด้วยบริวารของเขายืนซุ่มซ่อนตัวอยู่ตามพุ่มไม้สังเกตการเคลื่อนไหวของเจ้าพนักงานระยะใกล้ชิด มเหศวรกับเสือดำยืนเคียงคู่กันแผนการหลอกลวงร้อยตำรวจตรีลิขิตของเสือดำได้ผลสมความคาดหมาย ขุนโจรใช้ให้บริวารสามคนลงเรือข้ามฟากไปทางฝั่งตะวันตกทางบ้านผู้ใหญ่ผ่องเสียงสเต็นที่ดังระรัวเมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้นจากการกระทำของสมุนโจรทั้งสามนั่นเอง แต่เป็นการยิงโดยไม่มีจุดหมายและไม่ได้ปล้นใครปืนทุกกระบอกยิงขึ้นฟ้า จากแสงเดือนอันรุบหรูเสือดำกับเสือมเหศวรได้แลเห็นเรือสามลำกำลังพาเจ้าพนักงานตำรวจกับคนของนายเฮงข้ามฟากคลองไปอย่างเร่งร้อนขุนโจรทั้งสองยิ้มแป้นเมื่อได้ยินเสียงปืนยิงเร็วดังขึ้นอีกหลายชุด มเหศวรยกมือตบบ่าเสือดำค่อนข้างแรง วิเศษแท้ไอ้เพื่อนกูแกนี่มันขงเบ้งกลับชาติมาเกิดจริงนี่วะอุบายของแกแนบเนียนมากไอ้เฮงเสร็จเราอะ ขุนโจรยิ้มเล็กน้อยหันมาทางไพร่พลของเขาซึ่งมีอยู่แปดคน ไปเว้ยบุกขึ้นบ้านนายเฮงเดี๋ยวนี้เราจะทำการปล้นเงียบเป็นครั้งแรกไม่ต้องโห่ร้องและไม่ต้องยิงปืน ประเดี๋ยวคุณลิขิตกลับมาคงจะเห็นไอ้เฮงถูกมัดนอนกลิ้งทูดอยู่บนเรือนเร็วเว้ยอย่าชักช้า คุณลิขิตเข้าไปถึงบ้านทิดพองก็คงจะรู้ว่าถูกเราต้ม รีบกลับมาเล่นงานแล้วเราต้องทำงานเร็วที่สุดไปไอ้เสือ เสือดำเคลื่อนพลผ่านไร่อ้อยบุกเข้าเขตบ้านนายเฮงทันที ทุกคนพยายามระมัดระวังตัวกลัวว่าคนบนเรือนจะแลเห็นเสียก่อน เมื่อเข้ามาถึงตัวเรือนสองขุนโจรก็แลเห็นนายเฮงนั่งพิงเสาสูบบุหรี่ใบจากอยู่ข้างนอกชาน แสงตะเกียงที่จุดไว้สังเกตได้ถนัดที่ฝาห้องข้างตัวนายเฮงมีปืนลูกซองพิงอยู่สองกระบอก เสือดำกระซิบสั่งบริวารของเขาให้ตั้งมั่นคุมเชิงอยู่ข้างล่างถ้าร้อยตำรวจตรีลิขิตนำเจ้าพนักงานข้ามฟากกลับมาระหว่างที่เขากับเสือมเหศวรยังทำการปล้นไม่สำเร็จเรียบร้อยก็ให้ยิงต้านทานไว้อย่ายอมให้เจ้าพนักงานบุกเข้ามาในเขตบ้านได้ ครั้นแล้วสองขุนโจรก็กระชับทอมสันไว้ในมือวิ่งขึ้นบันไดไปบนเรือนนายเฮงทันทียืนเด่นกลางนอกชานยกทอมสันจ้องระดับหน้าอกเจ้าทรัพย์ ยกมือขึ้นไอ้เฮง เสือดำพูดอย่างเด็ดขาด กูกับมเหศวรได้มาพบกับมึงตามนัดละ ไม่ต้องสงสัยว่าเฮงจะตระหนกตกใจเพียงใดมันไม่ผิดอะไรกับเขาได้เผชิญหน้ากับพญามัจจุราชใบหน้าของเจ้าทรัพย์ซีดเผือดหัวใจแทบหยุดเต้นเขารู้ทันทีว่าสองขุนโจรได้หลอกลวงให้ร้อยตำรวจตรีลิขิตพาเจ้าหน้าที่ตำรวจถอนกำลังจากที่นี่ข้ามคลองไปเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเสือดำและเสือมเหศวรปล้นบ้านผู้ใหญ่ผ่อง เจ้าทรัพย์ชูมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะไม่มีทีท่าว่าจะต่อสู้หรือขัดขืนเลยเป็นการจำนนโดยไม่มีเงื่อนไข เสือดำยิ้มเล็กน้อยหันมาพูดกับมเหศวรเป็นไง กันบอกแล้วว่าปล้นไอ้เฮงน่ะมันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เสือมเหศวรหัวเราะกากปราดเข้ามายืนประชิดตัวเจ้าทรัพย์ <laughs> ลุกขึ้นพี่ชายเราจะไม่ทำอะไรแกเลยแต่หาว่าแกมอบเงินทองแกให้กันโดยดีมีเงินอยู่เท่าไหร่วะพี่ชาย เฮงค่อยๆลุกขึ้นมีท่าทีเหมือนกับจะเป็นลม มีมีเงินอยู่ในราวแปดพันบาทเขาพูดเสียงสั่นเครือแสดงความหวาดกลัวเหลือที่จะกล่าว ทรัพย์ทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของฉันอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะพ่อคุณ ขอขอขอชีวิตฉันไว้เท่านั้น เจ้าทรัพย์นำขุนโจรทั้งสองคนเข้าไปในห้องเขาโดยดีตัวสั่นงันงกไม่นึกไม่ฝันว่าสองขุนโจรจะอาจหาญถึงเพียงนี้ ท่ามกลางแสงสลัวของดวงจันทร์ที่กำลังลับขอบฟ้าเรือพายสามลำกำลังพายข้ามคลองมาอย่างรวดเร็ว ร้อยตำรวจตรีลิขิตนั่งกระสับกระส่ายมาตลอดทาง เขานำตำรวจในบังคับบัญชาของเขาบุกป่าละเมาะเข้าไปจนถึงบ้านผู้ใหญ่ผ่อง แต่ไม่มีการปล้นเกิดขึ้น ผู้ใหญ่บ้านผ่องกับคนของเขากำลังเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับพวกโจรแล้วบุดหวิดจะปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเข้าใจผิด เคราะห์ดีที่ลิขิตได้ตะโกนบอกให้ทราบเสียก่อนว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใหญ่บ้านผ่องรายงานให้ลิขิตทราบว่าได้ยินเสียงปืนยิงเร็วดังขึ้นในป่าข้างบ้านแต่ไม่ปรากฏว่ามีการปล้นเกิดขึ้น ร้อยตำรวจตรีลิขิตนึกเฉลียวใจทันทีรีบนำตำรวจกับพลของนายเฮงข้ามฟากกลับมาทันที และสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านผ่องเตรียมตัวไว้รับมือกับเสือมเหศวรและเสือดำ เรือพายทั้งสามลำเทียบท่าน้ำบ้านนายเฮงแล้วร้อยตำรวจตรีลิขิตกระโดดจากเรือขึ้นเป็นคนแรก เขาพาตำรวจในบังคับบัญชาของเขาตรงมาที่เรือนของนายเฮงโดยเร็ว พี่เฮง พี่เฮง นายตำรวจหนุ่มตะโกนร้องเรียก เงียบกริบไม่มีเสียงขานรับลิขิตถือทอมสันคู่มือวิ่งขึ้นไปบนเรือน จากแสงสว่างของตะเกียงกระป๋องดวงนั้นทำให้ลิขิตต้องยืนตะลึงอยู่ข้างบันได เฮงถูกมัดติดอยู่กับเสาเรือนต้น มันมีผ้าขาวม้าปิดปากเอาไว้ พี่เฮง เขาอุทานลั่นรู้ดีว่าเขาหลงกลขุนโจรทั้งสองเสียแล้วลิขิตปราดเข้าไปแก้ผ้าขาวม้าที่ผูกปากออกก่อน ไอ้ไอ้ดำกับมเหศวรมันปล้นผม เจ้าทรัพย์พูดละล่ำละลักมันกวาดเงินเอาผมไปหมด ข้าวของมีค่าอีกหลายอย่าง เพิ่งล่าถอยไปเมื่อสักครู่นี้เองแหละครับ ลิขิตขบกรามแน่นรีบแก้มัดเชือกที่พันธนาการเฮงออก ตำรวจกับคนของเฮงพากันขึ้นมาบนเรือนทุกคนตะลึงไปตามกันโดยตำรวจตรีลิขิตรู้สึกละอายใจและเจ็บใจอย่างที่สุดที่เขาหลงอุบายของขุนโจรทั้งสอง พี่เฮง ผมจะติดตามสังหารไอ้ดำกับไอ้มเหศวรเดียวนี้ผมเสียใจมากที่พี่เฮงถูกปล้นเอาเถอะแต่หากว่าผมสังหารไอ้สองเสือนี้ไม่ได้ผมจะลาออกจากราชการทันที อารมณ์ของนายตำรวจหนุ่มเริ่มฉุนเฉียวเขาหันมาพูดกับตำรวจในบังคับบัญชาของเขา ไปพวกเราติดตามมันไปให้ถึงที่สุดไอ้ดำกับไอ้มเหศวรมันอยากน้ำหน้ากันแต่จะต้องฆ่ามันให้ได้ หน่วยตำรวจในบังคับบัญชาของร้อยตำรวจตรีลิขิตเดินทางติดตามเสือดำและเสือมเหศวรมาตลอดคืน จากบ้านนายเฮงล่วงเข้าเขตอำเภออู่ทองแล้วอาเป็นถิ่นใหม่ของขุนโจรทั้งสอง ตำรวจทุกคนเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียไปตามกันขณะนี้ลิขิตกำลังพาตำรวจเดินอยู่ในป่าปลูก แสงตะวันของวันใหม่ปรากฏขึ้นแล้วธรรมชาติตอนเช้ามืดถึงแม้จะสดชื่นก็ไม่ทำให้ร้อยตำรวจตรีลิขิตแจ่มใสขึ้นเลยเขารู้สึกเดือดดาลตัวเองอย่างยิ่งที่หลงอุบายตื้นๆของขุนโจรทั้งสอง ใบหน้าของลิขิตเคร่งขรึมทำให้พวกตำรวจไม่กล้าเล่นหัวกัน คณะตำรวจเดินผ่านหนองน้ำเล็กๆแห่งหนึ่งมุ่งตรงไปข้างหน้าร้อยตำรวจตรีลิขิตหยุดชะงักทันทีเมื่อได้ยินเสียงชายฉกรรจ์หลายคนหัวเราะขึ้นพร้อมๆกันดังมาแต่ไกลปืนยิงเร็วถูกปลดออกจากบ่า แต่โชคเป็นของเราเสียงหัวเราะกับพูดคุยนั้นคงจะเป็นเสียงของเสือดำกับมเหศวรและพรรคพวกของมันเตรียมตัวไอ้น้องชายเราต้องสังหารมันให้ได้ ความเข้าใจของลิขิตถูกต้องแล้ว โชคช่วยให้เขาติดตามขุนโจรทั้งสองมาจนพบ ขณะนี้เสือดำกับไพร่พลของเขากำลังนั่งพักผ่อนและจัดแจงแบ่งสรรปันส่วนข้าวของเงินทองกันซึ่งเป็นไปด้วยความยุติธรรมยิ่ง พวกโจรนั่งบ้างนอนบ้างอย่างสบายใจมเหศวรคุยเสียงลั่น เสือดำนอนไขว่ห้างใช้แขนซ้ายหนุนต่างหมอนสูบบุหรี่พ่นควันขโมงหาเฉลียวใจไม่ว่ามหาภัยอันใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้นแก่ตน นายตำรวจใจเพชรพาเจ้าหน้าที่คานคลืบเข้ามายังพวกโจรและกระจายกำลังออกเป็นแถวหน้ากระดาษ ใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาทุกทีจนกระทั่งมองเห็นพวกโจรถนัด ลิขิตใจเต้นระทึกเขาจำเสือดำได้ดี ความปีติยินดีได้บังเกิดขึ้นแก่เขาเป็นล้นพ้นขณะนี้ตำรวจเข้ามาในระยะเผาขนแล้วห่างจากกันไม่ถึงสามสิบเมตร สมุนโจรคนหนึ่งตาไวและเห็นศีรษะของนายสิบตำรวจคนหนึ่งอยู่ไหวๆอยู่ทางพุ่มไม้ข้างหน้าเจ้าพันคว้าสเตนที่วางอยู่ข้างๆขึ้นมาถือทันทีพี่ดำมีคนเข้ามาในนี้ ร้อยตำรวจตรีลิขิตตะโกนสั่งลูกน้องของเขา ตำรวจยิง เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวพวกโจรแตกกระจัดกระจายต่างคว้าปืนวิ่งเข้าหาที่กำบังยิงอย่างดุเดือด การที่เจ้าหน้าที่เข้าจู่โจมโดยไม่รู้ตัวทำให้สมุนโจรสองคนถูกยิงตายคาที่ อีกคนหนึ่งถูกยิงบาดเจ็บสาหัส เสือดำยึดจอมปลวกรังหนึ่งเป็นที่กำบัง เสือมเหศวรพวักพะวงแทบไม่มีใจสู้รบเขาอดนึกถึงลางมรณะที่เกิดขึ้นแก่เขาไม่ได้ ร้อยตำรวจตรีหนุ่มเต็มไปด้วยความกล้าหาญเด็ดขาดเขานำตำรวจรุกเข้ามาปล่อยกระสุนแจกจ่ายไปยังพวกโจรมเหศวรใจหายวาบเมื่อแลเห็นบริวารของเขาอีกสามคนถูกยิงล้มกลิ้งปะทะกันไม่ถึงสองนาทีเขาต้องเสียบริวารถึงห้าคน ทั้งนี้ก็เพราะฝ่ายโจรอยู่ในที่โล่งส่วนเจ้าหน้าที่ทุกคนอยู่ในที่กำบังอันมิดชิดขุนโจรหันมาร้องบอกเสือมเหศวร ถอยไว้มเหศวรหนีเข้าป่าทึบ มเหศวรพยักหน้าเห็นพ้องด้วยเขาร้องตะโกนบอกบริวารของเขา ไอ้เสือถอย ร้อยตำรวจตรีลิขิตยิ้มดุเดือดโบกมือออกคำสั่งกับตำรวจ พวกเราลุกเข้าไป เสียงปืนทั้งสองฝ่ายยิงโต้ตอบกันดังกึกก้องไม่ขาดระยะฝ่ายโจรล่าถอยอย่างมีระเบียบสู้พลางถอยพลาง เจ้าหน้าที่รุกประชิดไม่เปิดโอกาสให้พวกโจรตั้งตัวได้ เสือดำยึดต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งยิงตรึงตำรวจไว้แต่ในที่สุดกระสุนปืนก็หมด ขุนโจรลุกขึ้นวิ่งหนีตามบริวารของเขาไป โดยตำรวจตรีลิขิตถือทอมสันนำตำรวจสองคนวิ่งบุกป่าละเมาะอ้อมไปดักยิงพวกโจรข้างหน้า ลิขิตกับเสือมเหศวรออกมาจากพุ่มไม้ใบบังและได้เผชิญหน้ากันระยะห่างเพียงสิบเก้าเท่านั้น มเหศวรยกทอมสันขึ้นประทับมุ่งหมายจะสังหารชีวิตเจ้าหน้าที่ผู้ทำงานตามหน้าที่ แต่ช้าไปไม่ถึงหนึ่งวินาทีทอมสันในมือนายตำรวจหนุ่มก็ปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องเสียก่อนมันคำรามกึกก้องควันตลบมเหศวรสะดุ้งสุดตัวกระสุนทอมสันไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก นัดทะลุหน้าอกเขาออกทางเบื้องหลัง ทอมสันคู่มือหลุดจากมือทันทีเสือร้ายยืนโงนเงียนและค่อยๆล้มหวบลงบนพื้น ความดีใจทำให้ลิขิตเปล่งเสียงชโยลั่นเขาวิ่งมาที่ศพเสือมเหศวรก้มลงยึดทอมสันและปืนพกที่เอวเสือมเหศวรไว้ก่อน แววตาของลิขิตเป็นประกายโรจน์เขาส่งอาวุธของมเหสวนให้ตำรวจที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา น้องชายแกเฝ้าศพมเหสวนและจงระวังตัวให้ดีอย่ายอมให้พวกโจรตัดศีรษะไอ้มเหสวนเอาไป ไอ้นี่คือเสือมเหสวนแน่ๆกันพอจะนึกเขาหน้ามันออกเฝ้าไว้กันจะติดตามสังหารไอ้เสือดำอีกคนหนึ่ง ร้อยตำรวจตรีลิขิตวิ่งไปจากที่นั่นทันทีการรบระหว่างตำรวจกับพวกโจรยังเป็นไปอย่างทรหด แต่เสียงปืนทางฝ่ายโจรห่างระยะไปมากเพราะบางคนกระสุนหมดแล้ว เสือดำเสียเวลาค้นหาสมุนของเขาคนหนึ่งซึ่งเก็บแมกกาซีนปืนทอมสันไว้ ในที่สุดก็พบกับเจ้าป่านกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ท่าเตรียมยิงอยู่หลังพุ่มไม้แห่งหนึ่งทอมสันของขุนโจรได้รับกระสุนเพิ่มเติมแล้วเสือดำรีบบรรจุกระสุนทันที ตำรวจคนหนึ่งโผล่ออกมาจากพุ่มไม้เบื้องหน้าในระยะห่างเพียงยี่สิบเมตร เสือดำยกทอมสันขึ้นปล่อยกระสุนออกไปทันที มันเป็นการยิงอย่างดุเดือดเป็นการต่อสู้แบบสุนัขจนตรอก ร่างของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ล้มกลิ้งอยู่ข้างพุ่มไม้นั่นเองขุนโจรยิ้มออกมาได้หันมาสั่งบริวารของเขา ไอ้เสือถอย ครั้นแล้วหน่วยกองโจรของเสือดำและเสือมเหสวนก็พากันล่าถอยเพราะเกรงจะถูกล้อม เสือดำพยายามสอดสายสายตามองหาเพื่อนร่วมสาบานของเขาแต่ก็มองไม่เห็น ขุนโจรเริ่มเป็นห่วงเสือมเหสวนทันที การรบในขณะนี้เป็นไปอย่างประชิดติดพัน ร้อยตำรวจตรีลิขิตนายตำรวจกระดูกเหล็กได้ควบคุมบังคับบัญชาตำรวจในบังคับบัญชาของเขาเป็นอย่างดีที่สุดมีการติดต่อประสานงานกันตลอดเวลาและพลตำรวจทุกคนล้วนแต่มีฝีมือยิงแม่นเป็นพิเศษ ไพร่พลของเสือดำถูกยิงตายอีกสองศพในระหว่างที่ทำการล่าถอย ความชำนาญในภูมิประเทศอย่างเดียวเท่านั้นที่ช่วยให้เสือดำกับบริวารถอนตัวออกจากการรบได้โดยตำรวจไม่สามารถจะติดตามทัน เสียงปืนที่ดังกึกก้องอยู่เมื่อสักครู่นี้เงียบหายไป